ข่าวดีบ้างดีกว่าครับ เดือนหน้าวันสำคัญครับวันพืชมงคลจรัสพระมงคลแรกนาขวัญ
อ๋อ
พี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวหก หกพันครับ
อ๋อ
สามารถที่จะลงทะเบียนรับได้เลยนะครับโอ้นี่เป็นเรื่องของ
อ๋อ
คำใหม่ทางเทคโนโลยีครับ ที่ท่านรองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับได้แจ้งออกมาแล้วว่ากรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งปลูกพระราชทานทั้งหมด หกพัน ครับจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมนำเข้าพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะแล้วก็จะนำไปบรรจุซองพลาสติกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนสองจำนวน สี่หมื่น ซอง สี่แสนซองครับขอประทานโทษครับเพื่อแจกให้กับพี่น้องในทั่วประเทศครับเพื่อเป็นมงคลและก็สิริมงคลเพราะฉะนั้นเผื่อท่านผู้ชมนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยากจะรับเมล็ดพันธุ์ข้าวเดี๋ยวนี้เปิดเลยเลยครับ ให้ลงทะเบียนได้ที่ไลน์นี่ครับอยู่บริเวณหน้าจอนี่ครับก็คือว่า ไลน์นะครับ เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่ สาม พฤษภาคมนะครับเป็นต้นไปก็สามารถรับพันธุ์ข้าวได้ สิบแปด พฤษภาคมถึง สิบหก มิถุนายนนะครับนี่นะก็ในกรุงเทพมหานครก็ไปรับได้ที่ท่านลงทะเบียนที่ไหนก็ไปรับตรงนั้นได้เลยนะครับอืม
อืม คุณผู้ชมก็แจ้งสภาพอากาศมาว่าหลายที่ก็ยังร้อนอยู่นะคะ
ครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง